สรุปว่าอ้าว เรื่องจริงเหรอ
อืม
ผมก็เลยถามคุณแม่เออแม่ครับ มันยังไงกันแน่ครับแม่เพราะว่าผมงงไปหมดแล้วครับ
อืม
ทีนี้คุณแม่เขาก็เล่าให้ฟังครับพี่แจ๊คว่า มนเนี่ย เสียไปเมื่อจะสองปีแล้วเนี่ย อีกไม่กี่วันก็ครบแล้ว เขาบอกว่าที่มนเสียเนี่ย เมื่อย้อนไปเมื่อประมาณเกือบเกือบสองปีที่แล้วนี่แหละมนมันบอกว่าวันนั้นมนมันบอกว่ามันจะไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
สองสามวัน
ครับ
มันก็มาเอาเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเสร็จแล้วมันก็ขี่รถออกไปแม่ก็ไม่ได้คิดอะไร ทีนี้มันขี่ไปมันน่าจะไปติดฝนติดพายุวันนั้นมันพายุมันเข้า มันก็น่าจะไปต่อไม่ได้ มนก็น่าจะขับรถเหมือนจะจอดข้างทางแหละแต่มนน่ะไม่รู้ว่ามันมีใครตามมามีรถขับตามมา
อืม
ปรากฏว่ารถที่ขับตามมาก็มาปาดหน้าแล้วก็คนที่ลงมาจากรถ ก็เป็นผู้ชายคือเหมือนเป็นผู้ชายที่ไปคบกับมันนั่นแหละ เสร็จแล้วก็มาเอามนน่ะขึ้นรถไปแล้วก็มันมากับเพื่อนมันพวกกลุ่มเพื่อนมันก็มายกรถมอเตอร์ไซค์นะขึ้นกระบะไป ทีนี้มันก็คงมีปากเสียงทะเลาะกันนะแม่ก็ไม่รู้อะไรมากมายว่ายังไงแต่ว่าคงมีปากเสียงทะเลาะกันผู้ชายมันก็คงเรื่องหึงหวงนั่นแหละ
อืม
เพราะเหมือนมันก็ตามมนมาตลอด มันก็พลาดพลั้งยังไงไม่รู้ไปบีบคอจนมนอ่ะเสีย
อืม
เสียในรถเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาศพเนี่ยมันก็เอาศพอะไปอำพรางไปฝังไว้ในป่า ที่มันไม่ไกลจากบ้านของไอ้ผู้ชายคนนั้นแหละ ทีนี้ผมก็บอกแล้วแม่รู้ได้ไงครับแม่ ก็ตำรวจเขาอะตามไปจับ ไอ้ผู้ชายเนี่ยเขาสืบใช้เวลาสืบตั้งแต่วันที่มนหายเนี่ยนานเป็นอาทิตย์ จนกว่าเขาจะตามเจอ สุดท้ายแล้วก็ไปเจอก็ไปรู้ได้ว่าเป็น ผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนเก่า
อืม
แล้วก็ คดีไอ้ที่คุณแม่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็น เป็นคำสารภาพอะครับของผู้ชายคนนั้นที่ตำรวจเขามาเล่าให้ฟังอีกที พอผมได้ยินแบบเนี้ยครับพี่แจ๊คมันก็ โอ้โห งงแล้วก็ตกใจทุกอย่างมันช็อกครับพี่แจ๊คสรุปแล้ว
อืม
แล้วมนที่รีสอร์ทคือใคร
อืม
ผมก็รู้สึกว่า ผมก็ยังไม่เชื่อครับพี่แจ๊คเรื่องราวที่คุณแม่เขาเล่าให้ฟังผมก็ตัดสินใจรีบขับรถกลับรีสอร์ท กะจะไปคุยกับบีให้รู้เรื่องเลยว่าสรุปมันยังไงกันแน่
เออ
พอผมไปถึงที่รีสอร์ทเนี่ย ผมก็ดิ่งไปที่เอ่อน้องบีเลยครับว่า
อืม
น้องครับ พอดีพี่ไปที่บ้านมนมาเนี่ยน้องรู้ไหม แม่ของมนเขาบอกว่ามนเสียชีวิตแล้วนะ
อืม
น้องบีก็ตกใจเฮ้ยพี่ เสียแล้วเหรอคะ
อืม
บีเสียแล้วเหรอ
อืม
ผมก็บอกว่าเดี๋ยว
มนต์
ซ่อนอยู่สินะ
เออมนเสียแล้วเหรอ
อ้อ
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวน้อง
ก็หนีไป
มนไม่ได้เพิ่งเสีย
ไม่ เป็นไปไม่ได้
แม่เขาบอกว่ามนเสียมาสองปีที่สองปีแล้วนะครับ
อ้อ
ฉันจะทำบันทึก
ทีนี้ น้องบีเขาก็บอกเฮ้ยพี่ไม่ใช่แล้ว
นายช่วยติดตามชะตาการต่อ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
อ้อ
กับสถานการณ์
ไม่ไม่ใช่แน่ๆหนูว่าต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่นอน
ฟังหน่อย
ค่ะ
เพราะว่ามนเนี่ยเพิ่งโทรมาหาหนูลาลางานกับลางานกับหนูเนี่ยเมื่อเช้านี้เอง
การต่อสู้ของมัน ใช้เสียงขลุ่ยเพื่อสร้างภาพ
อ้อ
จากนั้นก็ใช้ช่องโหว่ตรงนั้นเป็นในการโจมตี
ถ้าพี่ไม่เชื่อเนี่ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูโทรหามนเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเปิดลำโพงให้ฟัง
คุยมอน
อ้ออ้อ
โซ่
ผมก็อ่ะโทรเลย ก็นั่งโทรกันตรงนั้นเลยครับพี่แจ๊ค น้องบีเนี่ยเขาก็กดโทรหามนปรากฏว่ามีคนรับจริงๆครับเขาก็เปิดลำโพง
ค่ะ
วิชาภาพร้อน
บีเนี่ยก็ถามไปว่า ฮัลโหลมนเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ร่างกาย
ปรากฏว่าปลายสายก็ตอบว่าเออเริ่มเขาก็ดีขึ้นแล้วแหละพรุ่งนี้ก็น่าจะกลับไปทำงานได้แล้ว
อ้อ
เล่มสุดท้ายของแก
อืม
ซึ่งพอเสียงที่ตอบกลับมาครับพี่แจ๊ค
สินะ สวยหน่อยที่ต้องโดนเอง
มันทำเอาผมแบบ ขนลุกขนชันอีกรอบนึงเพราะว่าเสียงที่ได้ยินมันคือเสียงของมน
อย่ามาสองข้อ
การโจมตี
จริงๆครับพี่
อ้อ
ลามจากระยะไกล
ทีนี้ผมรู้สึกแบบเฮ้ย
แต่ที่ว่า มันเห็น
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
เธอ ไม่รู้วิชาตัวเอง
อันนี้มันมันนี้ก็คือมนเนี่ยผมจำเราแบบเราจำเสียงได้เนี่
ทำไม่ไหว
อ้อ
อย่าง
ยเสียงมนเลย
เราก็
มันก็สรุปว่า
พยายามสร้างภาพลวงตาของมันก็พยายาม
แม่โกหกเหรอ
เราเห็นแล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าณตอนนั้นนะครับพี่แจ๊คผมก็จะยืนยันที่จะเอาสิ่งที่ผมเห็นได้ยินตรงหน้าผมเนี่ยเอาเป็นหลักก่อน
ภาพหลอนใช้ภาพทักษะของ
อืม
ผมก็
สาเหตุ
ยังเชื่อว่ามน
การต่อสู้ของทางเทคนิคของลมและก็ไกล
ก็ยังมีชีวิตอยู่ตามปกติ แต่แม่น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอก
ใช้พัตเตอร์ ที่จะใช้ด้านการได้ยิน
โกหกผม
อืม
มาจู่โจมเรา
ผมว่าอ่ะโอเคชัดเจนแล้ว
มันจะออกข่าวจับเราจนคาดเข็ม
ก็ กลับเข้าไปในห้อง
และซ่อนตัวเองเอาไว้
วันนั้นมันก็อ๊องๆนิดๆนะครับแต่ก็
และเราจะโดนโจมตีจากทางไหน
อ่ะโอเคไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราจะได้เจอกับเขาแน่นอนล่ะ
ไม่ทราบรู้แล้ว ตอนที่รู้ตำแหน่งของตัวเองที่มัน
ก็เตรียมใจไว้แล้วว่าโอเคเดี๋ยวจะคุยกับเขาอยากที่จะเจออยากที่จะคุยว่าทำไมไปที่บ้านแม่มานะมันเจอแบบนี้แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็เกือบเข้าไปในภาพลวงตานั้นแหละ โอ้
วันนั้นเนี่ย
ถ้าได้นั่นนะ
เป็นวันที่
เสียเปรียบมันอยู่มากมายเลย
ผมไม่มีวันลืมเลยครับพี่แจ๊ค เพราะว่า
นายนี่
คืนนั้นน่ะ
ไม่ใช่แค่หลอกซื้อเนจิ
พอพอถึงตอนกลางคืนเนี่ยผมก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมพักผ่อนตามปกติครับ
ไม่ทางสู้มันได้นะ ถึงปล่อยว่าไม่ช้าก็เร็วมันต้องเจอตัวข้างหน้า
หลับไปได้ สักพักหนึ่งอยู่ๆผมได้ยิน
ดีฉันว่า
นายถามความเห็นของนายฉันได้
เสียงอะไรแบบเหมือนดังล้มระเนระนาดอยู่ข้างนอกครับแต่มันดังมาก
ฉันแค่ให้วิเคราะห์สถานการณ์เท่านั้นนะ
ปรากฏว่าตื่นขึ้นมาครับก็มองไปที่หน้าต่าง
อย่าดูถูก
มันเป็นฝนตกครับแล้วเหมือนพายุเข้า
พลังของฉันมาก
มันส่งฟีลอารมณ์ให้มันรู้สึกเหมือนเมื่อสองปีที่แล้วเป๊ะๆเลย
ถ้าเห็นฉันตบฉัน และส่งเสียงขลุ่ยมานั่นอย่างสบายใจแล้วก็
ค่ะอืม
พอผมเห็นนั้นก็มันมันย้อนนึกถึงครับแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรก็กะจะนอนต่อ
และ สถานเจอ
ระหว่างที่กำลังจะล้มตัวลงนอนนะครับ
ระวัง
มันมีเสียงเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อก แล้วก็มีเสียงเรียก สมมุติว่าผมชื่อเอกนะครับพี่
อืม
มันมีเสียงเรียกว่า พี่เอก พี่เอก
อืม
ซึ่งเสียงเนี้ย ผมได้ยินสองหูและมั่นใจชัดเจนว่ามันคือเสียงของมนแน่นอน
ครับ
ผมห้าสิบห้าสิบนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดประตูดีไหม หรือว่าจะไม่เปิด
เออ
หรือว่าผมหูแว่วไปเอง แล้วเรื่องของที่คุณแม่เล่าให้ฟังมันย้อนกลับมา รวมถึงเรื่องเสียงผู้หญิงที่มาร้องไห้ต่อหน้าผมเมื่อคืนก่อน
ครับ
มันทำให้ผมรู้สึกว่าแล้วถ้าแม่พูดเรื่องจริงอะที่เรียกข้างนอกอะใคร
อืม
คืออะไร เปิดดีไหม แต่สุดท้ายแล้ว มันแพ้เสียงในหัวครับต้องเปิด
อืม อืม
ผมตัดสินใจลุกไปเปิดครับพี่แจ๊ค เปิดประตูมาเสร็จปุ๊บ ไม่มีใครอยู่ข้างนอก
อืม
ได้ยินเสียงลมเสียงฝนเสียงอะไรกระหน่ำมา แต่ไม่มีใคร ผมตัดสินใจรีบ
แข็งแกร่งจริงๆนะยายเนี่ย
พรวดออกไปครับพี่แจ๊ค เดินไปตามทางเดิน
โดนชนะเราซะอีกแล้วมั้งเนี่ย
แล้วก็ขึ้นไปดูตรง เอ่อ บันไดอะครับ ที่มันจะเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
อืม
แต่ก่อนนะ
ไปดูว่ามันมีใครที่เดินขึ้นไปไหมหรือมีใครที่
เรื่องของความ ต้องปลอบใจ
เดินออกไปข้างนอก ก็แบบคือจะสำรวจดูครับว่ามันต้องมีใครดิ เพราะเราได้ยินสองหูเลย แต่ปรากฏว่ามันไม่มีใครครับ ระหว่างที่ผมกำลังจะหันหลังกลับห้องอะครับพี่แจ๊ค อยู่ๆไฟในรีสอร์ทดับปึ๊บ ทุกอย่างมืดไปหมด เสียงฟ้าเสียงฝนก็กระหน่ำลงมา ผมขนลุกอีกแล้ว ขนลุกทั้งตัวเลยพี่
อืม
มันอยู่ๆมันก็กลัวขึ้นมาครับ ผมกะใจกะจะวิ่งเข้าไปกลับเข้าไปในห้อง แต่มันวิ่งไม่ได้ เพราะว่ามันมืดมากครับพี่แจ๊คมันต้องค่อยๆเดินไป
อืม
ค่อยๆคลำ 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 จนไปเจอห้องที่เปิดประตูไว้ ซึ่งก็เป็นห้องของเราเอง เพราะเราเปิดประตูออกมาเนี่ยไม่ได้ปิด พอเจอห้องปุ๊บ ผมก็เดินเข้าไปครับพี่แจ๊ค ยังไม่ทันได้ปิดประตู ประตูมันปิดใส่แบบปั้ง
อืม
ล้มแหละ ลมพัด ก็คิดในใจ ลมพัดแหละ แต่ตัวเองก็สะดุ้งนะครับ ผมก็กะว่าจะเดินไปหยิบโทรศัพท์มือถืออะมาเปิดไฟส่องสว่าง เพราะว่ามันมองไม่เห็นอะไรเลย ยิ่งประตูปิดแล้วอะครับ
ค่ะ
โยนเงินใบเสร็จร้านข้าว
กำลังจะเดินไปที่หัวเตียงครับพี่แจ๊ค
แล้วก็รายชื่อเป้าหมายอย่างนั้นเหรอ
อยู่ๆตัวผมอะ
สัมพันธ์กับจริงๆด้วย
มันแข็ง
แต่ขยัน
มันขยับไม่ได้ครับพี่แจ๊ค มันยืนแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วมันรู้สึกเย็นวาบอยู่ข้างหลัง
เป็นคนที่ใจดีอะนะ
เย็นแบบ
กัน
อืม
เหมือนที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
การตายเป็นกรณี
ค่ะ
แล้วมันอยู่ๆอะ ระหว่างที่ผมยืนอยู่อะครับพี่แจ๊ค
ไม่ต้อง อาวุธ
มันมีอะไรบางอย่างอะครับ สอดมาที่แขนสองข้างของผมจากข้างหลัง
จะขายชิ้นไหน
อืม
เจ้านี่นะ
พอผมพอสักพักนึงผมสัมผัสได้ครับพี่แจ๊ค
มี ช่างในตัวเดียว ของเสริมสบาย
มันคือมือคน
เลย
อืม
อะไรเดิมๆเหมือนกันทุกเช้า
อืม
มือคนกอดเข้ามาจากด้านหลังหลังจาก
เลย มัน
อืม
นั้นเนี่ยมันก็มีเหมือนเหมือนเป็นร่างกายอะครับมาซบอยู่ด้านหลังของผม
ตัวเลขตัว
อืม
มันคือมันคือลักษณะของคนที่กอด
คนมากอด อืม
ครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้ผมแบบ
อา
แทบหยุดหายใจเลยคือไอ้สัมผัสเนี้ยครับมันเย็นมากๆครับพี่แจ๊ค
อา
แขนของเขามันเย็นเหมือนเย็นเหมือนน้ำเหมือนเหมือนเนื้อที่ไปแช่แข็งมาแบบนานๆนะครับเพิ่งออกจากช่องฟรีซมันเย็นแบบนั้นเลย
เบอร์สามงั้นเหรอ
ครับ
ผมใจสั่นเต้นรัวๆแบบแทบจะทะลุออกมาแบบไม่รู้จะทำยังไงขยับก็ไม่ได้
เบอร์สาม
น้ำตาจะไหล
ใช้ในงานเลี้ยง
ในขณะที่ผมกำลังกลัวอยู่อะครับพี่แจ๊คมันมีเสียงพูดเบาๆอะครับออกมาจากทางด้านหลัง
หรือเปล่าเนี่ยอ๋อ ต้องสกปรกของข้าแง่เลย
ขอบคุณนะพี่ ที่พี่กลับมาหามน
อืม
เท่านั้นแหละครับพี่ผมรู้ได้ทันทีเลยว่าไอ้ข้างหลังของผมเนี่ยไม่ใช่คนแน่ๆแล้วมนก็น่าจะไม่ใช่คนละ
อืม
น้ำตาผมไหลออกมาแบบโดยที่ไม่ได้รู้สึกตัวมาก่อนเลยครับ
อืม
แต่ตัวของผมไม่รู้ว่าอะไรมันดลใจครับแทนที่ผมจะแบบตะโกนแหกปากเพราะว่าปากมันยังขยับได้ครับพี่แต่คำพูดที่ผมตอบกับเขาไปเนี่ยคือผมบอกเขาไปว่าพี่ก็คิดถึงมนเหมือนกัน
อืม
พอหลังจากสิ้นเสียงของผมอะครับพี่ไฟในห้องอะครับมันกระพริบตุ๊ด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 มันทำให้ผมรู้ว่าไอ้จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นนะผมยืนอยู่หน้ากระจกครับ
ครับ
แล้วผมเห็นเลยว่าไอ้ที่กอดผมอยู่ข้างหลังนะครับแขนของมนน่ะขาวซีดจนเห็นเส้นเลือดเลยครับพี่จังหวะที่ไฟมันกระพริบติด
อืม
หน้าของมนเนี่ยเขาแทรกเข้ามาด้านข้างอะครับผมเห็นในตาของมนที่มันเป็นสีแดงแดงก่ำหน้าซีดขาวแทบช็อกอะครับพี่
อืม ครับ
ผมคิดในใจว่า
อืม
พี่กลัวพี่กลัวนะแต่คิดในใจนะครับพอคิดในใจแบบเนี้ยอยู่ๆมนนะครับเขาก็ข้างหลังเนี่ยเขาก็พูดมากับผมว่าพี่ไม่ต้องกลัว
อืม
เดี๋ยวมนก็ไปแล้วมนจะไปแล้วนะ
อืม
หลังจากนั้นนะครับพี่แจ๊คไฟก็ติดปุ๊บ
ครับ
เขาก็หายไป
อืม
ตัวผมเองอะครับตั้งสติได้สักพักหนึ่งแล้วผมก็รู้สึกว่าผมจะต้องวิ่งอะผมอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
กำลังจะก้าวเท้าวิ่งอะครับพี่แจ๊คก้าวได้ก้าวเดียวอะมันเหมือนคนที่ตกจากเหวเลยครับพี่แจ๊ควูบแล้วก็หลับไปเลย
อืม
ตื่นเช้ามาอีกทีครับรุ่งเช้าเนี่ยไม่ได้ตื่นเองอะครับแต่ความรู้สึกคือมีคนมาเขย่า
อืม
แล้วก็เรียกคุณคุณคุณลืมตาขึ้นมาครับพี่แจ๊คปรากฏว่าเป็นน่าจะเป็นแม่บ้าน
อืม